ดราม่า Miss Universe สเปน สองพันสิบแปด นะครับ โพสต์ ไอ จี ฉะเดือดคุณณวัฒน์อิสระไกรศีล
The Smile
สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Smile Duck นะครับ จะเจอกับเป็ดอีกเช่นเคยกับข่าวสารนางงามและประเด็นต่างๆในแวดวงนางงามที่เป็ดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะ ก่อนไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง The Smile Duck ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ ถ้าพร้อมไปชมกันแล้ว Next start เลยครับ เริ่มกันเลยคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลนะครับได้เดินทางไปที่ประเทศเปรูนะครับเพื่อไปงานแต่งตั้งมอบมงกุฎให้กับตัวแทน Miss Grand เปรู สองพันยี่สิบสอง ที่จะเดินทางมาประกวด Miss Grand International ในช่วงประมาณปีนี้นะฮะ เป็ดก็จำไม่ได้ว่าเดือนไหนเหมือนกัน International จะจัดประกวดเนาะนะครับ ซึ่งการจัดประกวด Miss Grand เปรูเนี่ยก็จัดอย่างยิ่งใหญ่เลย แล้วก็มีสื่อมวลชนต่างๆ เชิญคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลไปออกรายการหรือว่าสัมภาษณ์มากพอสมควรนะครับ และมีสื่อสื่อหนึ่งครับคุณผู้ชมเขาถามเรื่องแบบว่าตอนที่คุณณวัฒน์ไปออกงานมีนักข่าวคนหนึ่งสัมภาษณ์นะครับ บอกว่าเกี่ยวกับประเด็นของ Miss Grand International ที่ยังไม่ให้สาวข้ามเพศเนี่ยเข้าร่วมการประกวดได้นะครับ ซึ่งคุณณวัฒน์เองก็ได้ตอบประมาณว่าสาวข้ามเพศนะครับก็มีเวทีของสาวข้ามเพศอยู่แล้ว และผู้หญิงก็มีเวทีของผู้หญิงเช่นเดียวกัน และคุณณวัฒน์เนี่ยไม่เห็นว่ามันยุติธรรมที่จะให้สาวข้ามเพศนะครับสามารถประกวดได้ทั้งสองเวที ทั้งสาวข้ามเพศและเวทีของผู้หญิงนะครับ ซึ่งหมายถึงว่าสาวข้ามเพศมีโอกาสถึงสองครั้งนั่นเองครับ ในขณะที่ผู้หญิงแท้ๆนะครับมีโอกาสเพียงแค่หนึ่งครั้ง เพราะผู้หญิงไม่สามารถประกวดเวทีสาวข้ามเพศได้ ดังนั้นบอสนะครับจึงบอกว่ามันไม่แฟร์สำหรับผู้หญิงนั่นเองครับ คุณณวัฒน์ยังพูดต่ออีกว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าผู้หญิงสามารถขึ้นเวทีประกวดของสาวข้ามเพศได้นะครับ ก็คงอาจจะโอกาสเปิดโอกาสให้กับ สาวข้ามเพศประกวดเวทีผู้หญิงได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งจากการสัมภาษณ์นี้ออกไปนะ Miss Universe สเปน สองพันสิบแปด ก็ได้ออกมาโพสต์ ไอ จี ตอบโต้อย่างดุเดือดเลยครับคุณผู้ชม ซึ่งก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างแบบในที่สาธารณะเลยนะครับ ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้ และก็ยังฉะเดือดอีกว่ากล่าวว่าพวกเราสาวข้ามเพศไม่จำเป็นต้องประกวด Miss Grand International เพราะการประกวดที่ดีมีเพียง เอ็ม ยู M World แล้วก็ เอ็ม เอส หรือ Miss Supranational นั่นเองครับ ซึ่งเป็นการฟาดที่ค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะครับ เป็นการโจมตีเวทีโดยการเอาเวทีคู่แข่งมากดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม แต่ในสิ่งอื่นใดครับด้วยความสิทธิเสรีภาพด้าน ความคิดและการแสดงความคิดเห็นก็มิสยูนิเวิร์สสเปนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในมุมมองของเธอเองนะครับ คุณณวัฒน์เองก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นในมุมมองของคุณณวัฒน์เองนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมมองว่าอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเป็ดได้ว่าเห็นด้วยกับคุณณวัฒน์หรือเห็นด้วยกับมิสยูนิเวิร์สสเปนหรือไม่นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกันอย่างสุภาพเพื่อป้องกันการปะทะกันอย่างดุเดือดใต้คอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมสำหรับเป็ดแล้วเป็ดมองว่าการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมในสังคมมันมีหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นด้านสมรสเท่าเทียมด้านสาธารณูปโภคด้านรัฐสวัสดิการหรือด้านสิทธิประโยชน์การรักษาพยาบาลต่างๆของ แอล จี บี ที หรือสาว transgender ก็ดีนะครับแต่ว่าในเรื่องของ beauty pageant เนี่ยประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ sensitive มากๆครับไม่ว่าเราจะแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางไหนเนี่ยก็จะมีบุคคลฝ่ายตรงข้ามที่เห็นต่างจากเราอยู่ไม่มากก็น้อยอยู่ดีนะครับดังนั้นเราก็คงจะปล่อยให้มันเป็นประเด็น sensitive ต่อไปเป็ดจะไม่แสดงความคิดเห็นไปมากกว่านี้เพื่อป้องกันการทะเลาะกันแต่เป็ดนำเสนอข่าวให้ผู้ชมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมจะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางไหนหรือคุณผู้ชมเห็นต่างอย่างไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเป็ดได้อย่าลืมติดตามรายการจากช่อง The Smile Duck แล้วก็การอัปเดตข่าวสารจากวงการนางงามจากช่อง The Smile Duck ด้วยและที่สำคัญกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปแล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ